อ่ะ
โอ้ยอยู่ใน Facebook พ่อน่ะ
พ่อติดหน้าบ้าน
อันไหนฟันหรอ โอ้ยอีกอันหนึ่งคู่คนไม่เคย
หนูไปดู Facebook พ่ออะ
ตอนเต้น เต้นเพลงแขกอ่ะ ไม่กล้ายิ้มเลยตอนนั้นเพิ่งฟันหักใหม่ๆอ่ะแล้วต้องหักก่อนที่จะโชว์โรงเรียนอนุบาล3ด้วย ยิ้มมาทีแต่งหน้าซะเข้มเลยแต่ยิ้มมาแค่วอง ยิ่งแต่หน้าสวยมากแต่ไม่มีฟันหวานมาก
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่มีฟันฟันหลอ
ฟันหลอแค่วอง
แปลอีกอู้
เราไม่เข้าใจจริงๆภาษา
เออ ก็ไม่เข้าใจก็ถาม
แขววอง
พูดให้เป็นอินเตอร์ได้คิดดูดิ
พอแคลว่องพอเข้าใจเลยใช่ไหมพอพูดแคลว่อง
เออ
แขววอง
อย่า
แขววอง
มันเป็นภาษา
ภาษาจีนนะ
เออ
แคววองแคววอง
ไปญี่ปุ่นเรียนภาษาญี่ปุ่นยัง
วองซื่อๆวองซื่อๆวองซื่อๆดอกวองซื่อๆดอก
แปลแปลแปล
พูดเฉยๆหรอก
ภาษาญี่ปุ่นนะไปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
เซนากุเตะ
ญี่ปุ่นนะ
ได้ ได้แต่เซนากุเตะอาริกาโตะไงอาริกาโตะอาริกาโตะใช่ไหม
ใช่
มิซูบิชิ
โออิชิอิชิตัน เย็นเย็น
ไปถึงถามโออิชิไม่มีนะ
เออ
โออิชิ
ไม่มีไปทักไปหาไปญี่ปุ่นไปดูนะว่ามีไหมจริงไหม
เขาบอกว่า
ฟูจิโออิชิ
ไม่มี
ฟูจิมี
ฟูจิ
ฟูจิ
ฟูจิมี
ROE
เออมี
นี่นะ